สุดยอดมากเลยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงที่อาจารย์บ๊วยกับอาจารย์ต้น
ครับ
มีช่องเป็นของตัวเองแล้ว
อืม ฮะอะไรอ่ะอ๋อ
ในรายการ Healthy Friday เรามีช่องใน
อ๋อ
YouTube Channel เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
คุณผู้ชมสามารถกดติดตามหรือกด Subscribe ติดตามเท่านั้นเอง
อืม
ข้อมูลดีๆเกี่ยวเรื่องของสุขภาพและการออกกำลังกายจะ
ก็จะเสิร์ฟถึงบ้านคุณเลย
แน่นอนง่ายๆ เพียงแค่กด Subscribe กดเลยกดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยกดเลยให้พี่กดด้วยกดเลยเฮ้ยผมกดด้วยเฮ้ยกดก่อนเฮ้ยกดก่อนต้องรีบกดแล้ว
กดเลยเฮ้ยผมกดก่อนเฮ้ยผม กดก่อนเฮ้ยอะไรอะผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Healthy Friday วันนี้เรามีคำถามนะครับ
Healthy Friday
บางทีเราออกกำลังกายกันเราหมกมุ่นเราชอบออกกำลังกายกัน โดยที่เราลืมว่า
อือฮึ อืม
เป้าหมายของการออกกำลังกายคืออะไร
อ่า
คืออะไรครับพี่ต้น
แน่นอนก็คือเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงดีใช่ไหมฮะ
อ๋อฮะ แล้วถ้าเกิดเราออกกำลังกายแบบผิดๆล่ะครับ
ผิดๆก็จะมีของแถม
คืออะไรเหมือนว่าเราไปเดินสรรพสินค้าและช่วง Midnight Sale อย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่มันก็จะเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาหรือว่าอันตรายเรื่องของสุขภาพแทนที่เราออกกำลังกายได้ดีปุ๊บมันกลายว่ามันส่งผลไม่ดีกับสุขภาพแล้ว
วันนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์การออกกำลังกายที่อยู่ใกล้ตัวเป็นที่นิยมเรียกได้ว่ามากที่สุดในโลกก็ว่าได้
อือฮึ ใช่
และอุปกรณ์นั่นก็คือ
ไป
มา ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราฮิตและก็นิยมมากที่สุดนะครับ
อือฮึ
Dumbbell Barbell หรือเก้าอี้แบบนี้ถ้าเรารู้จักกันก็คือในนามของ free weight นั่นเอง
ฟรีเวทใช่
ทำไมครับพี่ต้นทำไม free weight คนถึงออกกำลังกายกันผิดๆเยอะครับ
มันบอกแล้วว่ามันเป็น free weight ใช่ไหมมันสามารถเล่นได้ทุกทิศทางทุกกล้ามเนื้อเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออเล่นแบบนี้เขาน่าจะเล่นถูกอยู่ใช่ไหมแต่บางอย่างมันไม่ใช่ใช่ไหม
การเล่น free weight เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ ปกติแล้วที่เราออกรายการ
อืม
Healthy Friday นะครับส่วนใหญ่เราจะนิยมหรือว่าเราจะแนะนำว่าให้เล่นเรื่องของ
เคยออกมาแล้ว
machine ก่อน
ใช่
เครื่องออกกำลังกายก่อน เพราะว่าเครื่องออกกำลังกายนั้นคือเน้นตรงจุด
จะช่วย อืม
มากกว่า ถ้าเกิดกล้ามเนื้อของเราส่วนนั้นแข็งแรงแล้ว
อืม
เราค่อยไปพัฒนาเล่น free weight ได้
มาเพิ่มพวกนี้ใช่
แล้วก็ free weight อันตรายคือว่าบางทีมัน free weight อะมันฟรีอะมันล็อกไปล็อกมาบิดโน่นบิดนี่ได้นั่นเองนะครับ
ผิดมุม มันสามารถไปไหนๆหมดได้หมดอ่าฮะ อืม
ทีนี้ถามพี่ต้นว่าระหว่าง
อืม
Dumbbell กับ Barbell อันไหนควรจะบาดเจ็บมากกว่ากันครับ
ถ้าโดยปกติส่วนใหญ่แล้วที่เรามองเนี่ยคือบาร์เบลมันหนักใช่ไหมคนจะคิดว่าบาร์เบลส่วนใหญ่แล้วน่าจะเกิดบาดเจ็บมากแต่โดยทั่วไปแล้วมันเป็นเรื่องของ
บาดเจ็บมากกว่า
Dumbbell เพราะในความที่คนเราส่วนใหญ่ขวาซ้ายมันไม่เท่ากัน
อ๋อ อ๋อ
งั้นในเรื่องของการที่จะประคองหรือว่าการโอกาสการเกิดการบาดเจ็บมันจะค่อนข้างยากกว่าโดยเฉพาะข้างที่เราไม่ค่อยถนัด
control อ๋อ เยี่ยมเลยครับวันนี้เราจะสอนตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
basic เลย
อือฮึ
ท่าที่คนนิยมมักจะเล่นกันแบบผิดๆเพื่อคุณจะได้เล่นถูก
ครับ
เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อที่ถูกต้อง
อ่า
เพื่อกล้ามเนื้อที่แข็งแรงต่อไปในอนาคต
ครับ
เราปูพื้นฐานแบบใหม่หมดนะครับ และแน่นอนครับ เวลาคุณไปเล่นคุณจะดูเป็น professional เลย
อือฮึ
นี่อ่ะเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นจากอะไรก่อนดีครับ
โอเคคงเริ่มจาก Dumbbell ก่อนแล้วกัน
Dumbbell มาเลย
นะครับ ท่าแรกก็คงเป็นเรื่องของการท่าหยิบวาง Dumbbell Barbell ใช่ไหม
อ๋อ หยิบจับที่สำคัญเลย
ใช่หยิบเพราะมันเป็นการเริ่มต้นบางคนนี่ยังไม่ทันเริ่มเล่นเลยหยิบปุ๊บหลังจากนั้นเจ็บแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลย
มี
อ่า
จริงๆอย่าหาว่าตลกเรื่องจริงผมเองเวลาเล่นน้ำหนักเยอะๆเนี่ยต้องประคองดีๆหาหลักมั่นคงค่อยๆยกมาหลังตรงๆอะไรเงี้ยอ่ะเริ่มสอนยังไงพี่ต้น
อ่า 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 อืม ครับ โอเคนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราใช้ขอใช้ลูกเล็กแล้วกันนะครับอย่างลักษณะของการ
ครับผม หันหน้าตรงนู้นเลยครับ
หยิบวางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบางครั้ง Dumbbell มันอาจจะมีที่วางนะครับหรือบางทีเวลาที่เราหยิบมันเล่นแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะวางไว้ที่พื้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งพวกนี้ต้องระวังมากนะครับในเรื่องของการก้มหยิบอะไรต่างๆโดยเฉพาะเราจะบอกว่าโอ้ยน้ำหนักมันไม่มากเท่าไหร่เราใช้ในท่าทางที่อะไรนี้ก็สามารถยกขึ้นได้แล้วนะแต่บางอย่างแล้วพวกนี้ต้องระวังนะครับโอเคเรื่องการหยิบวางก็คือ
อันไหนอันตรายกว่ากันครับระหว่าง Dumbbell วางกับพื้นกับ
ระวัง
Dumbbell วางบน rack ของมันนะครับ
และที่วางที่แรกนะส่วนใหญ่แล้วมันจะช่วยทำให้ลดในเรื่องของการเสี่ยงต่อเรื่องการเกิดการบาดเจ็บมากขึ้นแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราเล่นปุ๊บเราก็ต้องหยิบมาเพื่อมาวางกับพื้นหรือว่าหยิบจากพื้นใช่ไหมครับโอเคอันนี้เราก็เริ่มง่ายๆเวลาที่เราหยิบพวกนี้ก็ให้เหมือนกับเวลาที่เราหยิบของนะลักษณะการหยิบของคือพยายามให้ตัว
อ่าฮะ ครับครับ
Dumbbell มันใกล้ตัวมากที่สุดนะครับขึ้นลงวางนะครับหยิบนะครับขึ้นเหยียดยืด
อ๋อ
ขึ้นนะครับให้มันใกล้ตัวมากที่สุดนะครับลักษณะพวกนั้น
ใกล้ตัวมากสุดนะครับ
ครับใช่นะครับลักษณะพวกนั้นนะฮะงั้นเวลาที่เพื่อก็คืออย่างกรณีที่บางครั้ง
เพื่อ
มานะด้วยความที่เฮ้ยไม่อยากจะย่อก้ม นะครับใช้ก้มตัวลงไปเลยนะก้มตัวหยิบขึ้นมายังไม่ทันเริ่มเล่นเลย หลังเจ็บไปซะแล้วใช่ไหมครับเพราะงั้นพวกนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของ
เจ็บแล้ว
safe ในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นนะครับใช้หยิบยืดแล้วคราวนี้เราค่อยมาเริ่มเล่นในท่านั้นๆ
โอเคหยิบจับแบบนี้นะครับในเรื่องของ Dumbbell ต่อไปเริ่มเล่นท่าครับผมเอง
โอเคมา
ท่าอะไรครับส่วนใหญ่ที่
ก็เอาท่าแรกแล้วกันที่เวลาที่เขาบริหารส่วนของต้นแขนด้านหน้าใช่ไหมครับ
อยากจะนำเสนอ ก็คือ biceps
ไบเซปส่วนใหญ่เวลาบ๊วยเล่นยังไง
ก็ทีละข้าง
ทีละข้างใช่ไหมครับ
หรือถ้าเป็นบาร์เบลผมยกสองข้างเลย
พร้อมกันใช่ไหมขึ้นนะ
หรือถ้าเป็น Dumbbell ผมยกสองข้างได้
ฮะใช่โอเคแล้วส่วนใหญ่แล้วพวกนี้นั่นคือเล่นที่ท่าที่ถูกต้องนะฮะแต่บ๊วยเคยเห็นไหมบางทีบางคน
ครับ
เล่นปุ๊บมีการ โยกตัวช่วย
ก็เปิดเพลงโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก
ไม่ใช่ ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ใช่ป่ะ น้ำหนักเขาเยอะครับ
ไอ้นั่นก็ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเทคนิคเรื่องของการเล่นเวทเนี่ยบางครั้งมันจะมีเขาเรียกว่าการ cheating นะการโกงแต่เราให้ไปถึงเป้าหมายแต่ถ้าการโกงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะโกงแค่ครั้งสองครั้งไม่ใช่ว่าคุณเล่น12ครั้งคุณโกงตั้งแต่ครั้งที่2ครั้งที่3คุณก็โกงมาเลย
ครับ ถ้าเกิดเรา cheating หรือว่าเราโกงแบบนี้ส่งผลเสียอย่างไรครับ
ส่งเสียงไงเอาบ๊วยลองเล่นนะลองเล่นต่อเนื่องนะครับนี่นี่คือถ้าใช่
มันไม่ออก biceps เลยอะ
ใช่ลองไปที่ไหนละ
มุมมันเปลี่ยนไปอะเดี๋ยว มันเหมือนไปไตรเซปอะ
Triceps อันหนึ่งสิแต่อันนึงถ้า
หลังอะ
ทุกครั้งที่บวยโยกเนี่ยมันกลายเป็นหลังใช่ไหมมันมีการเหยียดหลังพอหลังเนี่ยพอเวลาเล่นปุ๊บหรือว่าการเหวี่ยงการอะไรต่างๆเนี่ยโอกาสการเกิดการบาดเจ็บมันมากขึ้นแล้วบวยยิ่งบางทีไปทำในจังหวะที่มันเร็วนะกล้ามเนื้อบางทีมันไม่คุ้นเคยมันก็เกิดการบาดเจ็บได้ง่าย
เลอใช่ เออ เออ โอ้เพราะฉะนั้นเราจะเน้นอะไรดีครับให้ control อะไรดีครับ
เราก็ต้องพยายามเน้นตรงจุดที่กล้ามเนื้อที่เราต้องการฝึกมากขึ้นใช่ไหมอย่างตัวนี้ก็คือ
ก็คือโฟกัสหรือว่า concentrate
ใช่ส่วนนี้
หรือว่าเน้นตรงนั้น
ส่วนนี้ต้องการให้งอเราก็ต้องพยายามเน้นที่ส่วนนี้ให้มีการงอ
การบิดข้อมือหรือว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยควรจะเป็นอย่างนี้
อือฮึ
หรือบิดแบบนี้ดีครับ
หงายมือ โอเคอย่างถ้าเราขึ้นอย่างนี้แล้วเราหงายนะครับโดยหลักนะครับอย่างนี้แล้วหงายนั่นมันคือทำให้เราสะดวกขึ้นกับการที่มันไม่ไปติดที่หน้าขาแต่ถ้าเรามามองถึงหน้าที่ของตัว
อ๋อ
biceps นะฮะอันนึงก็คือมันงออีกอันก็คือต้องแบมือเพราะถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นหน้าที่ที่โดยตรงของ
ใช่
biceps ที่ทำงานใช่ไหม
โดยตรง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมว่าการเล่นเวทมันคือวิทยาศาสตร์มากๆเลย
ใช่ใช่เพราะมันต้องเข้าใจในเรื่องของตัวหน้าที่สิ่งที่เราต้องการว่าเราต้องการอะไร
เขาเรียกว่า ใช่ไหมครับ มันคือหลักกลศาสตร์สุดๆเลย
อือฮึใช่
biomechanics เลยนี่ครับ
ครับ
ปึ๊บเราขึ้นตรงๆปึ๊บ
อ่าฮะ
เนี่ยอันเนี้ยแค่นี้ก็หนักละตึงแล้วถ้าดีๆ
ใช่ ท่าที่สองบ๊วยเคยเห็นเวลาที่เขาเล่น front raise ไหมตัวไหล่ด้านหน้าส่วนใหญ่บ๊วยเล่นยังไงเวลาบ๊วยเล่น
ผมย่อเข่าผมหยิบขึ้นมาแล้วหลังจากถูกต้องหยิบขึ้นมาปุ๊บ
ช่วย save
มาวางนี้ย่อเข่ากลางขาหน่อย
อ่าฮะ แยกเท้านิดนึงอ่าฮะ
แล้วก็มองไปที่กระจก ตั้งสติแอนหลังหน่อย ตั้งสติแอนหลังหน่อย
ยืดออกหลังตรงอ่าฮะ
ผมนี้
ยกขึ้น ใช่ยกขึ้น โอเคนะครับ
โอเคแล้วอย่างนี้
ทีนี้บ๊วยเคยเห็นบางคนที่ยกพร้อมกันสองข้างไหมบ๊วยลองดู
มันจะฝืนธรรมชาตินะ
บ๊วยลอง
ลงหลังอ่ะ
ใช่
เฮ้ยพี่
ใช่ ฮะ
ดูเหมือนพี่มีความสุขมากเลยนะเหมือนพอผมบอกเหมือนเฉลยข้อสอบได้พี่มีความสุขมากครับพี่ต้น
อ้าว
มันลงหลังอะครับ
ใช่เพราะอะไรเพราะว่าใช่เพราะบางคนปุ๊บเขาคิดว่าเฮ้ยเขาก็ยังเล่นท่าเดิมเฮ้ยทำไมฉันต้องมาเล่นทีละข้างฉันเล่นมันพร้อมกันเลยสองข้าง
มันลงหลังอ่ะ ใช่
แต่สิ่งที่ได้มันกลายว่าจากตอนแรกจะเรามัน
ครับ
เน้นไหล่ข้างหน้ามันไม่ใช่ละมันมีส่วนอื่นเข้ามาช่วยซึ่งไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการเกิดการบาดเจ็บแล้วเวลาที่เราเล่น
ครับ โอ้อันนี้ผมเริ่มมีข้อสังเกตแล้วพี่ต้นจริงๆแล้วอ่ะกล้ามเนื้อของเราส่วนที่บาดเจ็บมากที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นหลัง
ครับ อือฮึ อือฮึ หลัง
โดยอย่างเช่นเวลานักกีฬาคือผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ซ้อมวิ่ง
อ่าฮะ
เวลานานๆผมวิ่งทีกล้ามเนื้อที่ผมเมื่อยมากที่สุดคือเมื่อยหลัง
อ่า นั่นไงเขาถึงต้องเวลาที่ฝึกเขาถึงบอกว่าต้องฝึกแกนลำตัว
เออ
หน้าท้องหลังช่วงล่างช่วงด้านนอกด้านในของสะโพก
เออ ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเพราะไอ้ตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะช่วย support บางทีเรามีความรู้สึกเอ้ยท่านี้มันไม่ได้เกี่ยวเลยแต่จริงๆมันต้องใช้อยู่ช่วยเรื่องการประคองตัวอะไรต่างๆ
เออ เออ เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราในการเล่นเวทคือถ้าเกิดหลังเราบาดเจ็บเราแทบจะเล่นท่าอื่นไม่ได้เลยสมมุติถ้าเกิดแบบเราไม่สามารถ
อืม ไม่ได้แล้ว อืม
control ให้นิ่งๆได้ทำยังไงครับ
อ่ะ โอเคเอาง่ายมากนิดเดียวนะครับหาผนังนะครับเกิดเราหาผนังเอาหลังพิงเลยหย่อนเข่าหลังพิงนะครับมันก็จะบังคับให้ตัวเราต้องนิ่งมากขึ้น
ครับ หาผนัง ถ้าเรามีเก้าอี้แบบนี้เราใช้มันได้ไหมครับ
อือ ได้ครับเราก็สามาร
พี่ใช้มาสิครับพี่
ถลงมานั่งได้เลยเอามานั่ง
นั่งแบบนี้ท่านี้โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ขึ้นมาด้านหน้านิดนึง
ผมนั่งนะครับโอเค
หลังพิงชิดนะ
ปึ๊บ ปึ๊บเราก็ทิ้งข้างๆแล้วเวลาหลังปุ๊บหลังเราจะรู้สึกสบายมากเลยอะ
ใช่แล้วก็ยกขึ้น ใช่หลังดันละเพราะเรา
ถ้ามีหมอนหน่อยนะ
ก็หลับเลยไม่ใช่ อ้าวยก
นี่เล่นมุกก็ชอบ
ยกมา
เฮ้ย
ใช่ครับ
กุศโลบายในการที่เราให้นั่งเก้าอี้หรือหาผนังพิงก็คือเพื่อว่าให้เราล็อกหลังเพื่อเป็นการ
อืม
save หลังนะครับไม่ให้เจ็บโอ้โห
ใช่แล้วก็ตัดไอ้ตัวกล้ามเนื้อที่เราไม่ต้องการให้ออกแรงออกไป
และจริงๆแล้วพอนั่งชิดแบบนี้ หนักกว่ายืน
อือฮึ
เพราะยืนเรายังมีขาเขอช่วยส่งได้นี่แบบ
นี่มันบังคับคือให้จากตรงนี้จริงๆใช่
ทุกอย่างเหมือนเดิม 2-3 เซตเซตละ 10-12 ครั้งนะครับ
ใช่นั่นก็คือตัววัตถุประสงค์ที่เราเล่นใช่
ถ้าเรายังเล่นได้อยู่ประมาณสมมติเล่น
อือฮึ
10-12 ครั้งแล้วมันยังเบาอยู่
อืม
แต่ Dumbbell หมดแล้วเราสามารถเขาเรียกว่าเพิ่มจำนวนได้
เพิ่มจำนวนหรือว่า
หรือเพิ่มความเร็วได้
หรือแม้กระทั่งว่าดึงจังหวะให้ช้าลงมันก็จะหนักมากขึ้น
ต่อไปนี่คือเรามาดูเรื่องของการช่วย save ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ยังไงครับพี่ต้น
ง่ายๆก็คือบ๊วยลองเล่น สมมติว่าบ๊วยหมดแรง
แต่เพื่อนผมเขาจะไม่ทำผมมันแรงๆแบบนี้นะครับ
จริงเหรอเฮ้ยนี่ <laughs> เอามา
<laughs> โอเค
ลอง
การเล่น weight จำเป็นไหมครับต้องมีผู้สนับสนุนหรือคนช่วย save
มันเป็นสิ่งจำเป็นถ้าเกิดเราเล่นในกรณีที่บางท่าที่เราไม่คุ้นเคยหรือบางท่าที่เราใช้น้ำหนักที่เยอะนะครับง่ายๆอย่างถ้าเกิดตัวเนี้ยถ้าเกิดบ๊วยต้องการที่จะหยิบน้ำหนักหรืออะไรการส่งน้ำหนักบางทีถ้ามันลูกใหญ่เกินหรือว่าหนักเกินใช่ไหมมันอาจจะต้องมีคนที่ช่วยขึ้นมา ตัวนั้นมันก็จะประคอง
แสดงว่าคนช่วย save ช่วยให้เรา save ก็คือปลอดภัยมากขึ้น
ปลอดภัยมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้น
สมมติน้ำหนักนี่มันหนักมากปุ๊บ
นะ
ถ้าตามปกติถ้าเกิดน้ำหนักผมยกได้ผมจะใช้เข่าส่ง
ช่วยส่งขึ้นมาใช่
ฟึ่ม ฟึ่มแล้วมันจะฆ่า
แต่บางครั้งมันโอ้โหมันหนักมาก
มันหนักมากปุ๊บมันไม่ไหว
ตัวเทรนเนอร์มันอาจจะเข้ามาช่วยใช่ไหมเอาขึ้นมาหน่อย
โอ
ป้า
้
ลุงครับขึ้นมาหน่อยลุง
ย
ยกขึ้นมานิดนึงลุง
โอ้ ลุงโอเค
อ่า
คุณครับบีบ
อ่า
ผมหนักขึ้นนะครับ
มาเอาดันขึ้นนะพอดันขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตัวเทรนเนอร์ใช่ไหมหรือว่าตัวเพื่อนกันเนี่ยเวลาที่ช่วยเพราะนั้นปุ๊บเราก็ต้องปล่อยเขาเล่นเองละ
โอเค เอาไม่ใช่ save อ่ะ
เฮ้ยถ้า save ปุ๊บเนี่ยมันกลายว่าตกลงใครจะมาเล่นใช่ไหมแต่พอ
อ๋อ
ช่วงไหนที่บ๊วยเริ่มหมดแรงเริ่มติดปุ๊บอ้าวเนี่ยตรงเนี้ยเขาถึงเข้ามาช่วย save
สมมติผมติดปุ๊บ
เอามาช่วยนิดนึงนะส่ง
ลักษณะติดคือง่ายมากครับดูก็ด้วยตาเปล่าก็ได้คือลักษณะเหมือนมีโทรศัพท์เข้า
ใช่ก็จะ
พี่ปล่อยมือไปก่อน
เนี่ย ใช่ปุ๊บเราก็ช่วยส่งนิดนึง้พอผ่านจุดนี้ไปได้มันก็จะโอเคละ
โอ ย ปึ๊บอ๋อ
ใช่ นะครับแล้วก็มาช่วยส่งรับกลับ
โอ้เยี่ยมเลย การเล่นเป็น buddy กันนี่คือ ความปลอดภัย
บังคับ ใช่สิ่งที่หนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยอันที่สองก็คือมันช่วยทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้โอเคขึ้นแทนที่ใช่ใช่บางครั้งมันเหมือนกับเราเล่นโอ้อีกสองครั้งก็จะได้อยู่แล้วถ้ามันมีใครสะกิดเองนิดนึงไอ้ตรงที่เราติดอยู่เนี่ยนะมันก็ไปได้แล้ว
motivate ซึ่งกันและกัน เพราะจุดประสงค์ของการเล่นเวทครับคือการที่เราพากล้ามเนื้อของเราไปสู่จุดที่เรา
อืม ตั้งเป้าหมายต้องการ
เขาเรียกว่าล้ามากที่สุด
อืม
คือใช้พลังงานของกล้ามเนื้อ
ใช่แต่
มากที่สุดในจุดนั้น
อ่าฮะ
ต่อไปครับ
ต่อไปคราวนี้มาในส่วนของ Dumbbell อีกที่ส่วนใหญ่ที่เรามักจะต้องเจออีกเอาง่ายๆเอาตัวหน้าท้อง
โอเค
บ๊วยลองยืนขึ้น บ๊วยเคยเล่นลำตัวด้านข้างไหม
เนี่ย
ใช่งั้น ปกติบ๊วยถือ สองข้างหรือว่าข้างเดียว
ถือสองข้างมันจะได้ถ่วงกันไง
ถือสองข้างเหรอบ๊วยลองเล่นสองข้างบ๊วยลองเล่นก่อนนะเหยียดยืดไป10 ครั้ง 8 9 10
เบา
คราวนี้บ๊วยลองปล่อยออกเล่นข้างเดียว
เนี่ย หนักขึ้น
ใช่ไหมเพราะไอ้ตรงนี้บางทีมันก็คือเป็นในแง่ของอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องการเกิดการบาดเจ็บแต่ผลที่ได้บางทีการที่เราถือสองข้างเราคิดว่าเฮ้ยเราเล่นสองข้างใช่ไหมแต่มันกลายมันเป็นไปการถ่วงซึ่งกันและกันอยู่แทนที่เราจะพยายามออกแรงตรงนี้มากขึ้นฮะ
อ๋อมันจับ
มันก็มีการดึงถ่วงกันอยู่
เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่
ว่าเราเอ๊ะอันนี้สองข้างได้เท่านี้ข้างเดียวได้เท่านี้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ใช่เพราะงั้นตัวนี้มันก็จะนะเพราะแทนที่บ๊วยจะต้องออกแรงตรงนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ต้องออกแรงแต่มันเหมือนกับอีกข้างมันถ่วงไว้อยู่ นะทุกครั้งมาถ่วงไว้อยู่ลักษณะแบบนั้น
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะงั้นมันก็ต้องถือข้างเดียวลักษณะของการเล่น
ต่อไปนะครับการเล่น Dumbbell ที่ส่วนใหญ่มักจะผิดกันและส่งผลต่อการบาดเจ็บ
อ่า อืม
กล้ามเนื้อฉีกขาดก็คือเรื่องของการ press หรือการแบบเหมือนวิดพื้นแต่เราใช้
อ่า
Dumbbell นั่นแหละ
อ่าฮะเพก็ได้ไฟก็ได้
ทีนี้ผมทำให้ดู เพราะฉะนั้นการขึ้นหนักนะครับ เหมือนเดิมสมมุติถ้าเกิดเรา ถ้าน้ำหนักเบาคือจริงแล้วพี่ขึ้นน้ำหนักผมหน่อย
อ่าได้
ในเมื่อเรามีผู้ save แล้วช่วยหน่อยครับขอ20
อ่าฮะ
บาท พอให้
อ้าว
โอเคสมมุติว่ามันหนักมากครับคุณผู้ชมครับ
อ่าฮะ
เวลาเราจะเล่นก็คือ
อืม
flat bench press นะครับก็คือเราลักษณะจะนอนแบบนี้ผมส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้เข่ารองที่เข่าแล้วผมก็ล้มตัวลงนอน
อืม อืม
เข่าส่งแล้วขาวาง
ช่วยส่งประคอง อืม
แล้วก็ดึง
อืม
ให้เข้าท่า
อืม
ตั้งสมาธิให้ดีแล้วลง
อืม
ช้าๆผมจะไม่ลงเร็วเพื่อการบาดเจ็บ ช้าๆโอ้โหบีบ
อืม
สมมติครบแล้ว12อะไรเงี้ยปุ๊บถ้ามันหนักเกินไปสมมติเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเกิดผมอยู่คนเดียว
อ่า
ผมจะบิดแบบนี้
อ่าฮะ
แล้วผมก็จะดีดตัวขึ้นมา
เข่าวาง
เข่าวางที่เข่า
อืม
คือวางที่เข่าหรือว่าลงมานี้ปุ๊บ
ลงใกล้ตัว
แล้วก็แค่ตัวปุ๊บแล้วก็ปึ๊บ
ช่วยอือฮึ
ได้
อืม
หรือถ้าเกิดมันหนักจริงปุ๊บ สมมติหนักจริงปุ๊บผมก็จะเอาเข่าวางแล้วก็วางเข่า
ประคอง
ประคองแบบนี้นี่คือ safe สุดๆเลยพี่ต้นมีไหมครับตัวอย่างของการบาดเจ็บ
อืม อ่าฮะ มี ใช่ใช่ส่วนนี้ทีนี้บ๊วยลองลงใหม่บ๊วยลงใหม่
ฮะ อ๋อ
นะครับส่วนใหญ่แล้วบางครั้งส่วนในเรื่องของการบาดเจ็บก็คือคนที่มันลง
โอ้ยอย่ากดอย่ากดอย่ากดบอกกันดีก็ได้
อ่า เออคนที่มันลงมากเกินไปใช่ไหม
โอ้มันเตือน มันหนัก
มันลงมากเกินไป
นี่มันลงสมมติถ้าเกิดมันโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมบอกกันได้ว่าเดี๋ยวมันจะลงไหลเดี๋ยวทำให้ดู อย่ากดแบบนี้ต้องเจ็บ
เอาลง
โอเคส่วนใหญ่นะครับคนที่เล่นเพลสหรืออกนะครับลงแค่มุมประมาณนี้มันจะได้
ใช่ฉาก
อกจริงๆมันจะอกปุ๊บมันจะบีบอกแต่ถ้าเกิดเราลงลึกผมเห็นว่าบางคนลงลึกมากๆเลยแล้วเล่นน้ำหนักเยอะเพราะว่ามันจะลงไหล่กล้ามเนื้อจะฉีกขาดได้
ใช่ตัวนี้มันก็จะมีการโดนบิดใช่ไหม
ถ้าเกิดเราเล่นน้ำหนักเยอะๆกล้ามเนื้อฉีกขาดได้พี่ต้นชี้ดูหน่อยครับ
ใช่ ใช่นะในส่วนของตัวพวกนี้นะที่ ไล่ติดมาของช่วงไหล่ใช่ไหมครับด้านบีบ
สังเกตว่าคนไม่ไหวแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับถ้ายกน้ำหนักเยอะลงปุ๊บลงลึกลงลึกแล้วกว้างอีกมันจะเป็นแบบนี้แล้วพังแล้วมันก็จะทิ้งแบบนี้ครับ
อ่าฮะ เปิดออก ทิ้งลงปุ๊บก็จะยิ่งก็
โอ้เนี่ยโอ้เนี่ยมันจะพลิกนี่แหละนี่แหละ
จะเป็นลักษณะแบบนี้
จะบาดเจ็บสุดๆเลยอันตรายมาก อย่าเล่นเด็ดขาดส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ไหวคือลงปุ๊บพักที่อก
ให้ชิดใกล้ตัว
แล้วก็
คราวนี้เรามาดู Barbell ใช่ไหม Barbell เนี่ย โดยปกติเวลาที่เราเห็นมันก็จะมีขนาดที่สั้นกับยาวใช่ไหมสั้นกับยาว
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเราก็มักจะใช้ตัวยาวนะส่วนมัดเล็กลงมาหน่อยนะเราก็อาจจะใช้ตัวสั้นหรือคนที่ ขีดความสามารถยังไม่ถึงหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นก็อาจจะใช้ตัวสั้นลงมาซึ่งน้ำหนักก็จะแตกต่างกัน
อันนี้มันไม่ดีไหมครับมันโดนความร้อนไหมครับทำไมมันงองๆหงิก
อ๋อนั่นละใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> จริงๆแล้วไอ้ตัวสั้นเนี่ยมันจะมี2ลักษณะก็คือไอ้ตัวสั้นมันก็คือปกติมันก็ตัวบายาวใช่ไหมตัวตรงนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวที่มันเป็นโค้งนะครับ
อ่ะทำพี่ทำเลย หยิบเลยครับ อันนี้เราเรียกว่า easy bar
Easy bar หรือว่า EZ ใช่ไหมออกเสียงนะครับ
ครับผม EZ
ใช่เพราะงั้นตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของเวลาที่ถ้าเราเล่นในตัวบางท่าที่เล่นพวกหน้าแขนหลังแขนมันจะช่วยลดในเรื่องของแรงกดตรงข้อมือให้มากขึ้นนะถ้าเกิดเราไปใช้บาร์ตรง
เขาถึงเรียกว่า easy bar
ใช่เพราะถ้าเป็นบาร์ตรงเนี่ยมันก็ทำให้แรงกดของตรงข้อมือมากขึ้นซึ่งบางทีตรงนี้เราอาจจะยังมีแรงอยู่แต่ข้อมือมันรับไม่ไหวถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะช่วย
มันจะบิด
save มากขึ้น
Easy bar มีตรงกลางนี่คือทำอะไรครับ
ฮะก็
Upright row ได้อีก
ใช่ลักษณะของการจับการดึงใช่ไหมบางครั้งที่เวลาบางท่าที่เราเล่นมันทำให้ง่ายขึ้นในเรื่องของตัวพวกนั้นนะครับอ้าววางนะครับ เราดูลักษณะของการวางนะครับ
โอ้นี่สบายเลย
ยิ่ง ถ้าอย่างเงี้ยนี่นอนผิดแน่นอนประเด็นแรกนะ
นี่
เขาเห็นว่าโอ้โหไอ้ตัวนี้ มันโค้งอยู่
เย็นสบาย
มันโค้งอยู่นะครับซึ่งถ้าคุณวางเนี่ยวางแค่ตรงนี้
โอ้เจ็บเจ็บ
มันเป็นกระดูกต้นคอแล้วมันอันตรายมากเพราะโดยหลักการวางบาร์เนี่ยเขาต้องวางที่บ่าใช่ไหมฮะบ่านี่มันจะมีส่วนของกล้ามเนื้อที่จะรองรับพวกบ่าได้
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับงั้นถ้าเกิดมาหลายคนมาโอ้โหคล้องคอเลย
ถ้าระวังแนวบ่าเนี่ยมันจะมีโครงสร้างคือมีทั้งแกนสันหลัง
แล้วก็ ใช่
แล้วก็กระดูก
การรับน้ำหนักได้ดีขึ้น
ไหล่รองรับด้วยถ้าจะไปวางที่คอกระดูกมันน้อยอันตราย
ส่วนกล้ามเนื้อที่หนา ใช่มีอีกบาร์เบลเวลาที่บ๊วยเคยเจอบางคนไหมที่เวลาเล่นเนี่ยมันต้องโอ้โหน้ำหนักเยอะต้องก้มเข้าไป ก้มเข้าไปเพื่อเอาบาร์ออกมาอะไรต่างๆซึ่งพวกนี้จริงๆมันต้องให้ความช่วยเหลือหรือมุมลักษณะการที่เข้าไปคุณต้องแบบให้เห็นตัวตรงนั้นให้มันสะดวกอย่างเช่นฉันแบกอยู่
มี
ถอยหลังเข้าใช่ไหมวางเฮ้ยวางได้ยังมันตรงหรือยัง
ถอยหลังเข้า
ไปมามันเจ็บไอตอนที่เนี่ยตอนที่จะเริ่มกับตอนที่จะเก็บเนี่ยแหละลักษณะพวกนี้เขาถึงบางทีคุณอาจจะต้องหันหน้าเข้าให้คุณแบกเพื่อให้เห็นหรือคุณมีคนช่วยส่งตอนที่คุณเริ่มก่อนที่คุณจะเริ่มเล่นแล้วคุณเล่นเสร็จ
ครับ หลักการคือพูดนึกอย่างเดียวครับทำอย่างไรก็ได้ให้รู้สึกมั่นคง
อือฮึ ใช่
ให้รู้สึกมั่นคงพอมั่นคงมันจะมั่นใจและเริ่มเล่นได้
อืม ใช่
แล้วก็เหมือนกันนะครับคือเล่นจากน้ำหนักน้อยๆไปก่อนไม่ต้องเล่นเยอะ
อ่าฮะค่อยๆอือฮึอันต่อไปบ๊วยเคยเล่นท่า
ถ้าเล่นเยอะอันตรายมาก
deadlift ไหม
โอ้โห deadlift นี่เมื่อยหลังประจำครับ
เอาฮะ
ไม่มันจะเมื่อยหลังสมมติ deadlift นะครับคือถ้าจะเป็นแบบ
โอเค
เหมือนกางขาแบบนี้นะครับ
เหยียดยืด แยกเท้านิดนึงอ่าฮะ
แยกเท้านิดนึงนะครับแล้วก็ลง
อ่า
จริงๆมันจะมีตัว Dumbbell ด้วย
อ่า
มี low bar น้ำหนักปุ๊บผมก็ขึ้นอย่างนี้อึ๊บหนึ่ง
อืม ใช่เอาด้านข้าง นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วที่มีปัญหาคือบางครั้ง <laughs> คนเล่นเนี่ยนะครับผมหวาดเสียวมากเลยเวลาคุณดึงเนี่ย
ทำไมครับเจ็บไม่ดีครับผิดใช่ไหม
ฮะ ใช่นะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> เวลาที่ลงคนส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งด้วยความที่นั่นเขาจะเหมือนเขาก้มฮะหลังจะงอซึ่งจริงๆปกติการที่เราก้มแค่ไม่ต้องมีน้ำหนักถ่วงเราแค่ก้มหลังงอเนี่ย
ก็เมื่อยแล้ว
มันก็จะมีปัญหาเรื่องของแรงที่กดลงกลางหลังอยู่แล้วเพราะงั้นตรงพวกนี้ต้องพยายามให้หลังต้องเหยียดยืดมากขึ้นยิ่งถ้ามีน้ำหนักมากขึ้นก็ต้องทำให้หลังตรงมากขึ้น
ครับ โอเคอย่างงี้ นี่โอเค
ใช่
โอเค
เหยียดยืดนะเหยียดสะโพกยืดหลัง และขึ้น
โอ้โห
นะครับ
โอ้โห นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้ง
ครับ
Dumbbell และ Barbell ในส่วนที่เรามักจะเล่นกันผิดๆมีอีกอันที่อยากแถมครับ
ใช่ ครับ
คือบางทีเด็กๆเนี่ยตอนที่ผมเล่นเวทใหม่ๆผมไม่เข้าใจว่าเราจะซื้อเข็มขัดมาทำไม
อ่าฮะ
มันใส่หูไม่ได้ผมเลยไม่เคยซื้อเลย
เออใช่
มันใส่หูกางเกงเราไม่ได้พี่
ใช่เขาไว้เล่นเวลาที่คุณเล่นเวท
พลาดนะครับ
<laughs>
ครับ เราไว้เพื่ออะไรครับ
เอาไว้ใส่เนี่ยอย่างถ้าบ๊วยเล่นบางท่าที่หนักๆใช่ไหมหรือว่าท่าที่มันเกี่ยวข้อง
เมื่อกี้เราเล่น deadlift อ่าฮะ
ถ้าเกี่ยวข้องเราต้องใส่พวกนี้นะครับลักษณะของการใส่ก็คือถ้าเวลาเราใส่เราต้องใส่ให้แน่นแน่นกว่าที่เราใส่เข็มขัดธรรมดา
อ่าฮะ
นะครับเราต้องแทบจะว่าต้องดึงให้แบบชนิดที่ให้มันรัดมากมาก มากที่สุดเลยครับนะครับไม่ใช่เหมือนกับเราใส่เฮ้ยเข็มขัดธรรมดาเฮ้ยใส่มาปั๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นั่นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับไอ้นั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือต้องอยู่ที่ท่าถามว่าบ๊วยเล่นขาเล่นหลังอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวพวกนี้เล่นไหล่โอเคบ๊วยใส่ได้แต่อย่างบางท่าเงี้ยเฮ้ยบ๊วยมาเล่นซิทอัพบ๊วยฉันจะต้องใส่ไหมหน้าท้องหรือบ๊วยมาเล่นหลังไอ้ตัว lat pulldown เงี้ยถามว่าไอ้ต้องใส่ไหมบางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวแนวแรง
ถ้างั้นผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับว่าเข็มขัดในเรื่องของเข็มขัด
อือฮึ
support แบบนี้ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้
อืม อือฮึ
ถ้าใส่ก็คือควรจะใส่ในเรื่องของสนับสนุนในการเพื่อความปลอดภัยของท่าที่เกี่ยวกับหลัง
อ่าใช่ ที่เกี่ยวข้อง
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใส่ไม่มีปัญหาก็ระวังหน่อยเพื่อให้มั่นใจเท่านั้นเอง
ใช่
นั่นคือเรียบร้อยนะครับ
โอเค
นั่นคือความตั้งใจของรายการของเรา Healthy Friday
อืม
ที่นำการออกกำลังกายแบบ free weight แบบผิดๆมาฝากกัน
อือฮึ
เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมีซิกแพคมีสุขภาพที่ดี
สุขภาพที่ดี อือฮึ
สุขภาพที่ดีนำพามาซึ่งสุขภาพใจที่ดีเช่นเดียวกันนั่นคือ
อือฮึ
Healthy Friday ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ